นานมาแล้ว ในยุคที่โลกยังไม่ได้สว่างไสวด้วยแสงไฟอย่างทุกวันนี้ แต่กลับอาศัยเพียงเปลวไฟจากฟืน และแสงจันทร์เป็นเครื่องนำทาง มนุษย์เฝ้าสังเกตปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างสายฟ้าฟาด และมีความเชื่อในพลังอำนาจที่มองไม่เห็นมาตลอด จนกระทั่งในศตวรรษที่ 18 นักวิทยาศาสตร์เริ่มตั้งคำถาม และพยายามทำความเข้าใจปรากฏการณ์เหล่านี้อย่างเป็นระบบ บุคคลสำคัญคนแรกที่เราจะกล่าวถึง คือเบนจามิน แฟรงคลิน นักประดิษฐ์และนักการเมืองชาวอเมริกัน ในปีพ.ศ. 2295 แฟรงคลินได้ทำการทดลองที่โด่งดัง โดยการปล่อยว่าวขึ้นไปบนท้องฟ้า ขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง โดยผูกกุญแจโลหะไว้ที่ปลายสายป่านเปียก เขาได้สังเกตเห็นประกายไฟเล็กๆ พุ่งออกมาจากกุญแจ เมื่อมีสายฟ้าฟาดไกลๆ การทดลองนี้แม้จะดูอันตรายในปัจจุบัน แต่ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างสายฟ้ากับไฟฟ้า และนำไปสู่การประดิษฐ์สายล่อฟ้าเพื่อป้องกันอาคารจากฟ้าผ่า ต่อมาในศตวรรษที่ 19 อเล็กซานโดร โวลตา นักฟิสิกส์ชาวอิตาลี ได้สานต่อแนวคิดนี้ และสร้างสิ่งที่เรียกว่าเสาโวลตา Voltaic Pile ในปีพ.ศ. 2343 ซึ่งถือเป็นแบตเตอรี่ไฟฟ้าเคมีชนิดแรกของโลก โดยการนำแผ่นสังกะสีและทองแดงมาวางสลับกัน โดยมีกระดาษแข็งชุบน้ำเกลือคั่นกลาง เสาโวลตาสามารถสร้างกระแสไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาไฟฟ้ากระแสตรงในเวลาต่อมา การค้นพบเหล่านี้ได้ปูทางไปสู่ยุคแห่งการปฏิวัติอุตสาหกรรม และการเปลี่ยนแปลงโลกอย่างสิ้นเชิงในปลายศตวรรษที่ 19 เมื่อนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรอีกหลายท่าน เช่น โทมัส เอดิสัน ได้พัฒนาหลอดไฟที่ใช้งานได้จริง และนิโคลา เทสลา ผู้บุกเบิกไฟฟ้ากระแสสลับ ซึ่งทำให้สามารถส่งกระแสไฟฟ้าไปได้ในระยะทางไกลๆ จากประกายไฟเล็กๆ ที่กุญแจของแฟรงคลิน สู่การกำเนิดแบตเตอรี่ของโวลตา และการพัฒนาต่อยอดโดยนักวิทยาศาสตร์อีกมากมาย ไฟฟ้าได้กลายเป็นพลังงานสำคัญที่ขับเคลื่อนทุกแง่มุมของชีวิตเราในปัจจุบัน ทำให้โลกสว่างไสว สะดวกสบาย และเชื่อมโยงถึงกันอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน นี่คือเรื่องราวของไฟฟ้า พลังงานที่เปลี่ยนโลกจากความมืดมิดสู่แสงสว่าง